เรื่องข่าวดีบ้าง เห็นว่าจะเตรียมตัวเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ฝั่งน้องเกลใช่ไหมคะพี่แมน เป็นยังไงบ้างคะได้เลิกได้อะไรหรือยัง
<chuckles> ครับผมก็ตอนนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันเบื้องต้นก่อนนะครับอาจจะต้องเอ่อมองถึงความพร้อมในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็คิดว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกินครึ่งแล้วแล้วก็ ใกล้จะถึงจุดที่ผม จะต้องพาเขามาอยู่ด้วยแล้วนะครับก็เลยมองว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยครับจะอาจจะต้องคุยกับผู้ใหญ่เป็น กิจลักษณะนะครับให้แบบให้ดูแบบเป็นพิธีรีตองนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มมีอะไรบางอย่างได้เซอร์ไพรส์กันนะครับได้บอกกันกับพี่ๆด้วยครับ
มีแผนวันหรือยังคะ
เพราะ ครับ ครับก็ผม
ว่าจะเข้าไปเมื่อไหร่
ผมมองว่าน่าจะเร็วๆนี้ไม่น่าจะสักไม่เกินสองเดือนนะครับแต่ว่าให้เขาลุ้นละกันแต่เขาบอกว่าก่อนจะเข้าไปเซอร์ไพรส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยบอกเขานิดนึงเขาจะแต่งหน้ารอไม่งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาหน้าแบบว่าหน้าแบบหน้ามันหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโกรธผมนะครับเขาจะไม่เขาจะไม่แบบไม่รับแต่งอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าต้องต้องบอกเขานิดนึงให้เขาเตรียมตัว
น้องเกลเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นหรือว่าดีใจไหม
จะบอกว่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าพี่แมนบอกว่าจะมาขอตั้งแต่พฤศจิกาที่แล้ว
เออ
เราก็ทำตัวสวยทุกวัน
เออ
แต่งตัวทุกวันแต่งหน้าทุกวัน แล้วก็แบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะมานะสุดท้ายก็เปรงเงียบไปอะไรอย่างงี้ พี่แมนทำไมเอ๊ะยังไงไม่มาขอแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้พี่แมนก็บอกว่าเปล่าแค่เตรียมการไม่ทัน
อ่า
คือตอนแรกเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไปขอที่นิวซีแลนด์แต่พอดีว่าหนูอะจับได้ซะก่อน
อืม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 
พี่แมนไปทำอะไรไม่รู้อยู่ตรงนู้นก็ก็ก็ไม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยพี่แมนทำอะไรอ่ะเฮ้ยเปล่าแมนไม่ได้ทำอะไรเลย พี่แมนทำอะไรอ่ะ ก็ว่าจะขอสักหน่อยอุ้ยไม่เอาพี่แมนคนเยอะเขินหลังจากนั้นมาก็
เออ
ครับ
เลยแบบเงียบไปเลยใช
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง่คือตอนที่ตั้งใจไปขอเนี่ยนะครับ
อยากให้เกียรติผู้ใหญ่
คือผมว่าผมจะเข้าไปขอในแบบถ้ำหนอนเรืองแสงนะครับที่แบบโอ้แบบว่าเป็นแบบเป็นถ้ำที่แบบว่าสวยมากนะครับแล้วก็เป็นแบบว่ามี
เรารู้ซะก่อน
ผนังหรือกำแพงถ้ำเนี่ยจะมีแบบเรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยแบบเป็นล้านล้านตัวเลยครับแล้วผมก็มาว่าอยากจะไปทำที่นี่มากนะครับดูจากแบบในเน็ตเนี่ยโอ้ชอบที่นี่ต้องต้องโดนให้ได้ครับไปถึงปุ๊บเขียนป้ายเลยว่าห้ามถ่ายรูป
ใช่ใช่
นะครับเขียนป้ายเลยว่าห้ามใช้เสียงอะไรเงี้ยแล้วทำไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เป็นไรมันพลาดไปแล้วนะเนี่ยที่นี่ก็อาจจะต้องแบบเราหาอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบว่า
อดเลย อืม
อลังการอะไรมากต่างประเทศก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีทริปไปนะครับของ เอ เอส ด้วยนะครับ
พี่แมนครับเห็นว่าแบบแอบไปดูฤกษ์หมั้นมาเรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นกลางเดือนพฤษภาแล้วก็แต่งปลายปีจริงไหมครับ
จริงๆไม่ต้องแอบนะครับเพราะฤกษ์เนี่ยดูเองได้นะครับนะ
เออ
เนี่ยก็อาจจะลองหาตัวเลขที่เหมาะสมนะครับอย่างเอ่อลองดูวันที่
อืม
อันดับแรกเนี่ยต้องดูเขาเรียกว่าดูฤกษ์นะครับที่จะเดินเข้าไปขอผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ใจดีอันดับแรกก่อนเลยนะครับก็ต้องขอดู
สินสอดใช่ไหม
แล้วก็เรียกสินสอดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวผมจะจะผอมนะครับ
เออ แล้วพฤษภาจริงไหมครับที่เราจำ
ก็คือพฤษภามีแผน
ก็
ฤกษ์กัน
ไหมคะ
คงไม่เกินนี้ครับไม่เกินแน่นอนอาจจะก่อนนะครับอาจจะก่อน
เออ
แต่คือปลายปีอาจจะมีงานใหญ่เลย
ครับ ขอไปกลางงานกลางๆดีกว่านะครับอาจจะเป็นปลายปีแต่ก็ไม่อยากให้เกินมกราห้าเก้าครับ
ปี
อืม
ครับผม
แต่เราก็ดูดู
แต่ว่าเรือนหอ อ่ะเรือนหอก็จะเสร็จ
เรา
ใกล้เสร็จแล้ว
แล้ว
เมษานี้น่าจะโอเคเรียบร้อยเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งสรุปแบบบ้านกันนะครับก็จะตกแต่งอะไรยังไงห้อง home theater สระว่ายน้ำที่แบบเขาชอบแล้วก็อยากจะมีบ้านแมวของผมที่ผมต้องเอาลูกๆคุณหอของผมไปอยู่อะไรเงี้ยครับก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วแล้วก็คิดว่าจะเริ่มเข้าไปก่อสร้างตกแต่งน่าจะต้นกุมภาแล้วใช้เวลาตกแต่งไม่เกินสามเดือนแล้วผมจะเข้าไปเตรียมการอยู่ก่อนเบื้องต้นแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็อาจจะยังให้อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมแต่ผมเหมือนไปเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงได้ได้เห็นกันครับ
กี่
กี่หลักคะเรือนหอ
ล้านคะกี่หลัก
อืม ครับ <laughs> ครับก็ราคาก็สูงครับแต่ว่าคือ ก็ยังไงดีอะก็เราสองคนตั้งใจกันว่าจะช่วยกันทำงานนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะให้บ้านหลังนี้มันอบอุ่นจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญว่ามันจะแพงหรือเปล่านะครับอันนี้คือผมซื้อใน ราคาที่ผมไหวกันนะครับก็อยากจะ อยากให้จริงๆบ้านมันแพงแต่ว่าไม่มีเขาอยู่ผมว่าไม่ happy เพราะฉะนั้นผมอยากว่าเออโอเคเนี่ยแค่นี้แหละพอละสำหรับผม
ตอนนี้ยี่สิบล้านถึง
กลัวคนจะมอง
ก็แตะแตะได้แล้วครับ
แต่ได้บ้านอยู่แถวไหนคะพี่แมน
ครับ แถว
มองเห็น
ราชพฤกษ์ครับผม
เดี๋ยวเข้าออกบ้านบ่อย
ได้
ตื่นเต้นไหมคะน้องเกลจะได้อาจจะได้แบบเป็นเจ้าสาวในปีนี้อะไรอย่างนี้
ถามว่าตื่นเต้นไหมมีช่วงหนึ่งตื่นเต้นมากกว่า แต่ว่าตอนนี้ความตื่นเต้นมันน้อยลงเพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างคือเราทำงานด้วยมีช่วงหนึ่งคือตื่นเต้นมากช่วงที่พี่แมนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยว่าจะมาขอแล้วตั้งแต่พฤศจิกาพอเงียบไปความตื่นเต้นมันก็เลยหายไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าตอนนี้กลับมาตื่นเต้นอีกทีไหมก็เริ่มตื่นเต้นแล้วภายใน สามสี่ เดือนจะเห็นหนูสวยขึ้นทุกวัน
เออเออเตรียมตัวไว้ก่อนเนิ่นๆ
ใช่แต่งตัวแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วเรือนหอล่ะคะน้องเกลได้เป็นยังไงบ้างสมใจเราเลยไหมคะ
ค่ะ ก็ไปช่วยกันเลือกช่วยกันดูนะคะแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันออกเขาเรียกว่าอะไรดูแบบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามว่า
ครับ
แบบสวยไหมน่ารักไหมเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนชอบแล้วก็เห็นตรงกัน
ครับผม
ค่ะ
มีคิดธีมงานไว้หรือยังคะว่าจะให้เป็นตัวเลขเพื่อแบบเออมงคลในงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานแต่งงานหมั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามหนูเหรอถ้าเป็นธีมหนูหนูชอบธรรมชาตินะหนูอยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบธรรมชาติดูน่ารักน่ารักถามว่าตัวเลขจะมีผสมไหมอันนี้คงจะเป็นเกี่ยวกับพวกเลิกเลิกแต่งมากกว่า
ครับ
แต่ในงานไม่มีตัวเลขแน่นอนแบบ
ว่างานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแซมแซมบ้างหรือไม่มีอันนี้คือยังยังไม่ได้คิดกันถึงตรงนี้ค่ะ
เล็กน้อย ครับ ครับก็
ใช่
ในมุมผมเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่มีในงานอาจจะเป็นดอกไม้ที่เยอะแยะนั้นแน่นอนไม่มีแน่นอนเพราะว่าเกลแพ้ดอกไม้นะครับก็ save cost ผมไปเยอะนะครับตอนนี้
อ่า
ดอกไม้แพงมากนะครับ
เราไปเป็นสินสอดแทน
เอ้ย
ดีค่ะ ดีค่ะชอบเลยค่ะ
อ่าฮะอุตส่าห์แบบว่าลดขนาดเพชรแล้วนะ
เออเอา
อ่าฮะ
เออพี่พี่แม่ครับขออนุญาตถามหน่อยพอดีว่าเหมือนประมาณว่าพวกเราบอกว่าจะแต่งจะแต่งกันอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เดือนปีที่แล้ว
คนก็เลยเห็นว่าพวกเราเข้าออกบ้านกันบ่อยมันก็ไม่หนีไม่พ้นแบบว่า
คนไม่รู้ว่า
อยู่ก่อนแต่ง
กันแล้ว
อยู่ก่อนแต่งหรือ
อะไรเงี้ย
ก่อน
เปล่า
เออ
แต่งอะไรเงี้ย
จะบอกว่า บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันมากห่างกันเพียงแค่สามกิโลนะคะพี่แมนอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้พี่แมนกลับรถมาปุ๊บถึงบ้านหนูเลี้ยวเข้าซอยหนูออกมาปุ๊บหนูกลับรถเลี้ยวเข้าซอยคือถึงบ้านพี่แมนทุกวันนี้คือเจอกันบ่อย
อืม เออ
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
เออ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คือผม
อืม
คือผมเนี่ยนะครับตอนคบกับเขาเนี่ย เออปีวันแรกที่คบเนี่ยผมอยู่แถวแถวลาดพร้าว
ลาดพร้าว
อืม
เออ
นะครับแล้วบ้านเขาเนี่ยอยู่บางใหญ่
บางใหญ่ อ๋อ
ผมไม่ไหวหรอกชีวิตนะครับที่ต้องแบบว่าเดิน
ไปหาใช่ไหม
ขับทุกวันใช่
ทางมากนะครับผมตั้งตัดสินใจเลยว่าโอเคถ้าเกิดคบสองปียังคบกันอยู่นะผมจะไปซื้อบ้านใกล้ๆตรงนั้นเลยแล้วพอ
อ่า อ๋อ
ถึงสองปีจริงๆผมก็ตัดสินใจไปซื้อบ้านฝั่งตรงข้ามซอยบ้านเขาเลยเพื่อที่จะง่ายต่อการที่เดินทางไป
อืม
take care หรือไปเห็นหน้าเขาอะไรอย่างนี้ด้วย
จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะแต่บอกเฮ้ยพี่แมนอยู่ห่างๆกันอีกสักนิดนึงก็ได้ขยับไปหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ก็เลยอยู่ฝั่งถนนแทน
แต่ยืนยันเนาะว่าไม่มีการอยู่ด้วยกัน
เออซีเรียสไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแน่
แบบแบบ
เอ่อถ้าเกิดอยู่เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีมุมขนาดนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเราก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับบ่อยเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมีจุดหมายหนึ่งว่าเราอยากใช้ความสุขในชีวิตโดยการแบบได้ทำสิ่งที่อยากทำได้เที่ยวในที่เราอยากไปได้กินอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วเรามีความสุขกับมันอย่างเงี้ยครับคือผมจะค่อนข้างจะเที่ยวกันบ่อยมากนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าการไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกับการได้ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยในจุดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้แบบมานอนอยู่บ้านหรือแบบใช้ชีวิตด้วยกันไม่เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมยังอยากให้เขาเป็นแบบนี้และเขาก็รู้สึกว่ายังอยากอ้อนที่บ้านอยู่อ่ะ
อ่ามี ค่ะ
อืม
ยังอยากแบบกลับไปบ้านตอนกลางคืนแล้วแม่แบบว่าเฮ้ยน้องเกลแบบวันนี้กลับมามีอะไรให้แบบปรึกษาแม่ไหมหรือแบบอยากแบบว่าให้แม่ทำกับข้าวอะไรให้กินเขามีความรู้สึกว่าเขายังอยากมีความเป็นครอบครัวของเขาในมุมนี้อยู่แค่นั้นเอง
ออนแม่
แต่เวลาเขาออกบ้านนี่คือผู้ใหญ่รับรู้ทั้งคู่
โอ้โหบอกตลอดครับไม่ไม่มีที่ไม่บอกเลย
ค่ะ
รักเรากี่ปีแล้วคะ
แสดง
ก็ถ้าเอ่อคบกรกฎาหน้าก็เก้าเก้าปีเต็มขึ้นสิบ
อืม
เออ
ค่ะใช่ใช่
ครับผม
แสดงว่าพวกเราก็ไม่ซีเรียสเนอะถ้าคนจะมองอะไรแบบนั้น
ไม่ได้ซีเรียสครับผมมองว่าก็จริงๆแล้วในการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
อยู่ด้วยกันบ่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการเรียนรู้กันด้วยเพราะบางทีเนี่ยมีหลายคนนะครับเพื่อนๆของผมด้วยอย่างเงี้ยครับบางทีแบบใช้ชีวิตกันแบบว่าเย็นเจอกันเลิกงานไปเจอแล้วก็ขับรถไปส่งบ้านแต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ อยู่ไม่ได้เพราะบางคนอ่าอย่างเช่นบางคนตื่นตื่นนอนเร็วนะครับแต่อีกคนนึงนอนดึกตื่น
เออ
อืม
ไม่พร้อมกันอ้าวแล้วยังไงอะไรยังไงมันจะมีแบบปัจจัยเล็กๆพวกเนี้ยผมว่ารายละเอียดพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราถ้าเราปรับแล้วเราเข้าใจกันได้นะมันก็จะอยู่กันได้นานๆนะครับอย่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า ครับ